สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกระดิ่งของทางร้านนะครับ กระดิ่งของทางร้านตอนนี้ก็จะมีจำหน่ายอยู่อยู่ทั้งหมด สี่สีนะครับ จะเห็นลายตามรูปนะครับ ก็จะมีสีเงิน ยิ้มเหลืองชมพูแล้วก็ สีทองนะครับ นะครับ ก็มาลองฟังเสียงกันว่าแต่ละอันเสียงเป็นยังไง สีเงิน อ่าสีเหลืองยิ้ม สีชมพู แล้วก็สีทองครับ โอเคครับ แล้วก็สินค้าของร้านเราก็จะถูกจัดส่งไปในกล่อง แล้วก็กระดิ่งแต่ละตัวจะมีแพคเกจจิ้งเป็นแบบนี้นะครับ จะมีกล่องใสใส่ให้นะครับ เพื่อป้องกันสินค้าชำรุดนะครับ รับรองว่าลูกค้าได้รับสินค้าที่มีมาตรฐานแน่นอน แล้วก็ ลักษณะของเมื่อเปิดกล่องมาเราก็จะมีการพันอย่างนี้นะครับ จะมีการพันบับเบิ้ลไว้ให้ลูกค้าทุกกล่องนะครับ เพื่อป้องกันสินค้าชำรุดนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ